ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนคลิปนี้มาดูแต้ม2ตัวบนนั่นเพื่อนนะ แต้ม2ตัวบน2สูตร2สูตรแล้วก็ คลิปที่ผ่านมาที่เราให้แต้ม2ตัวบนไปผมก็เลยเอาตัวเลขมาส่วนกันเป็น3สูตรนั้นเพื่อนนะ3สูตร ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แต้ม2ตัวบนนั้นเพื่อนนะแต้ม2ตัวบนแต้ม10หน่วย เอาขึ้นมาก่อนแล้วค่อยปรับใส่เพื่อน แต้ม2ตัวบนนั้นเพื่อนนะ ตั้งแต่4 4 6แต้ม0แต้ม0กี่งวดแล้วนี่ ไม่ได้เขียนจำนวนงวด2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15งวดนี้เพื่อน15งวดนี้2สูตรนี้ แต่อีกสูตรหนึ่งที่ว่าผมให้เพื่อนไปแล้วนั้นตัวนั้นเดินดีมากเลยเพราะสูตรนั้นนะเพื่อนนะตัวเลขมันหลายตัว สูตรเก่าที่ผมให้เพื่อนไปแล้ว3 4 5 6 7 8 9 9ตัว9ตัวตัดออกไปแต้มหนึ่งเท่าแต้มหนึ่งเป็นแต้มดับตั้งแต่เป็นสูตรมายังไม่ผิดนั่นเพื่อนนะตั้งแต่เป็นสูตรมานี่ยังไม่เคยผิด แต่เป็น9ตัว แต่ที่เอาตัวนี้มาตัดมันเหลือแค่ไม่กี่ตัว เหลือไม่กี่ตัวเหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง อ่ะ เหลืออีก2สูตรยังไม่เอามาถ่ายให้เพื่อนดูอีก2สูตรเก่าเราอยู่อีกสมุดเล่มใหญ่ แต้ม0นั่นเพื่อนนะ4 4 6นี่แต้ม0แต้ม0แต้ม6ต่อมา แต้ม6แต้ม9 9 9 0แต้ม9 9 9 7แต้ม6แต้ม2 7 5 7แต้ม2แต้ม2ตัวบนนั้นเพื่อนนะ5 4 4แต้ม8 2สูตรชน 979งวดนั้นผมเอา970นั่นเพื่อนนะผมพลาดแต้มเดียว ผมพลาดแต้มเดียวงวดนั้น เพื่อนทางสุพรรณว่า เสียวมากเลย มางวดที่ผ่านมามางวดนี้ ผมจับแต้ม110ได้แต้ม6ผมไปเอา88นั้นเพื่อนใส่88จะจำได้งวดนั้น เพื่อนทางบางปะอิน เสียดายงวดนี้อันนี้เจ้าทำบางปะอินงวดนี้แต้ม9 39แต้ม4 395แต้ม4แต้ม3แต้ม3มาแต้ม8ถัดมานี่แต้ม8แต้ม8แล้ว แต้ม8แล้วไม่ได้แต้ม9 9ได้แต้ม9แต้ม9แล้วมาได้แต้ม7ไม่ได้เลื่อนให้ดู ไม่ได้เลื่อนให้ดู มาดูงวด สุดท้ายนั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาออก1 1 6แต้ม7แต้ม7เข้างวดที่ผ่านมา ทั้งสองฝั่ง มาดูงวดนี้นั่นเพื่อนนะ มาดูงวดนี้ ได้9 9 10 11 12 13 14 15 16ตัวไหนจะมาเพื่อนฝั่งนี้ได้2 3 4 5 6 8 1ตัวไหนจะมา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเพื่อนดูไว้นั่นเพื่อนนะผมเอาสูตรนี้เพื่อนดูอีกสูตรเก่าที่ว่าเพื่อนดูไปแล้ว นี่เอาตัวนี้มาชนกันอีกนะเพื่อนนะ แต้มตัวนี้ยังไม่เคยผิดเดินยาว40งวดนี้นะเพื่อนนะ40งวดนี้40งวด ปีหนึ่ง24 48 40งวดเหลืออีก8งวดถึงจะครึ่ง2ปีสูตรนี้เพื่อนนะแต่มันหลายตัว9ตัวผมนับเพื่อนๆดูไปเมื่อกี้นี่9ตัว แต่เพื่อนว่ามันหลายตัวก็เอาตัดกันในหลายสูตรนั้นเพื่อนนะตัดกันในหลายสูตรนี่สูตรที่ว่ามันไม่เคยผิดนี่ ใครจะว่าหลายตัวก็แล้วแต่แต่ผมทำไปหลายตัวเสร็จแล้วทำได้หลายตัวสูตร หลายตัวก็จริงแต่ผมตัดได้เลขไม่กี่ตัวนั้นเพื่อนนะ อย่างงวดที่ผ่านมาผมก็จับ เลขเด่น3ตัวบน2ตัวบนให้แค่ไม่กี่งวดงวดหน้านี่ผมจับชุดเดียวแค่นั้นนะเพื่อนมั่นใจชุดเดียวงวดหน้านี่ ลองดูนะเพื่อนนะลองดูเป็นแนวทางดู ถ้าดูแนวทางเสร็จแล้วถ้าเกิดมันเข้ามางวดหน้า ก็เหมือนเราไปซื้อเสื้อซื้อผ้านี่แหละเพื่อนราคามันก็ดีดขึ้น มีราคาเสร็จแล้วมันราคามันก็สูงขึ้นนั้นเพื่อนนะ เข้าใจ ราคามันสูงขึ้น ถ้าของมียี่ห้อแล้วมันก็ราคามันก็ดีดขึ้นนั้นเพื่อนนะ ของไม่มียี่ห้อก็ลองไปถามดูผ้าโหลตามอันนี้นี่ ตัดกันไปนั่นเพื่อนนะผมเขียนตัดให้เรียบร้อยแล้ว เขียนตัดทั้ง3สูตรให้เรียบร้อยแล้วเพื่อน เพื่อนดูตัวชน3สูตรนั้นเพื่อนนะ ขึ้นต้นด้วยเลข3เลข8เลข1เลข6เลข7เลข9เลข0เลข2เลข5 3สูตรนั่นเพื่อนเขียนให้3สูตร ตรงนี้แล้ว จำนวนสูตรสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3เลข0 1 2 2สูตร เลข1 1 2 3 3สูตร เลข2 1 2 3 3สูตร เลข3 1 2 3 3สูตร เลข4 1 2 2สูตร เลข5 1 2 3 3สูตร เลข6 1 2 3 3สูตร เลข7มีสูตรเดียว เลข8 1 2 2สูตร เลข9 1 2 2สูตร ถือว่าสูตรผิดก็เราก็เลขเด่นมาตัดแล้วก็ตัดด้วยแต้ม110 100หน่วยอีกทีนึงเพื่อน เราทำให้เป็นรายละเอียดเลย ลองดูนั่นเพื่อนนะแต้ม110 100หน่วยบางทีหลักร้อยก็มาหลักหน่วยได้นะเพื่อนนะเพราะมันแต้มเดียวกันต้องเข้าใจนะเพื่อนนะ หลักร้อยก็มาหลักหน่วยได้ก็เหมือนกับงวด ไหนเพื่อนงวดที่ออก 58 598นั่นเพื่อน แต้มมันได้ทีนี้มันก็ หลักร้อยก็มาเลข หลักร้อยก็มาหลักหน่วยได้หลักหน่วยก็ไปหลักร้อยได้นะเพื่อนนะเราต้องดูว่าตัวไหนที่อยากจะอยู่ร้อยตัวไหนที่จะอยู่หน่วยให้มั่นคงนั้นเพื่อนนะถ้าไม่งั้นมันก็จะสลับกันเหมือนกับงวดนั้น งวดที่ออก5นี่ งวดนี้เพื่อนนี่ผมทำเลขก็สลับ หลักนะเพื่อนนะ ผมเอาหลักร้อยเป็นเลข8หลักหน่วยผมเอาเลข4งวดนั้นมันก็พลาดไปแต้มเดียว เท่ากับว่าแต้มมันก็ใกล้เคียงกันผมก็เลยพลาดไปแต้มเดียว ไม่งั้นผมก็ได้ งวดนั้นผมเอาหลักร้อยเป็นเลข8นั้นเพื่อนนะเอาหลักร้อยเลข8งวดนี้เอาหลักร้อยเลข8หลักหน่วยผมเอาเลข4ผมพลาดไปแต้มเดียว เสร็จแล้วที่นี่มันมาออกมา598งวดนั้น598ผมพลาดไปแต้มเดียวมันผมได้3ตัว ได้3ตัวโต๊ดงวดนั้น เพราะว่าแต้มมันใกล้เคียงกันแต้มใกล้เคียงกันเพราะว่าแต้มผมเอาแต้ม อะไรผมเอาแต้ม9ไม่ใช่ดิ8กับ8กับ4 8กับ4บวกกันไม่แต้ม2ผมมาแต้ม2งวดนั้น ผมมาแต้ม2ทีนี้มันหลักร้อยมาเป็นเลข5เพราะว่าเราถ่ายหลักร้อยดัง เราถ่ายหลักร้อยดังเพราะหลักร้อยเราถ่ายได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนงวดนั้นผมถ่ายได้ตัวเดียว หลักร้อยแล้วมาเป็นหลักหน่วย มันเราถ้าเราถ่ายได้ตัวเดียวมันจะหลบนั้นเพื่อนนะ ถ่ายได้ตัวเดียวมันจะหลบ ดูงวดนี้แต้มของเรานั้นเพื่อนนะ ถ้ากับว่าอันนี้คือเปรียบเทียบ มาดูแต้มต่อด้วยแต้มอีกทีนึง แต้ม2ตัวบนนั้นเพื่อนนะแต้มไหนจะมาแต้ม ตัวรองไหมถ้าตัวรองก็1 2 3 4ตัวรองก็น้อยตัวหน่อยถ้าเอาตัวเด่น1 2 3 4 5 5ตัว ชอบตัวไหนตัวเด่นตัวรอง สูตรมันเคยมามันจะเป็นยังไงเพื่อนถ้าชอบตัวเด่นนั้นเพื่อนนะแต้ม1ก็เอาไป แต้ม3แต้ม5แต้ม6เพื่อนชอบแต้มไหนหรือจะเอาตัวรองไป แต้ม2ตัวบนนั้นเพื่อนนะ แต้ม2ตัวบนจะชอบแต้มไหนก็เอาไปนั้นเพื่อนนะ ผมเอากระดาษอันนั้นเขียนให้นะสลิปที่ว่าโอนตังตามธนาคารนั้นเพื่อนนะพอดี มัน เปิดไปเจอก็เลยเอามาเขียนให้เพื่อนไป เพื่อนไม่ได้เอาสลิปตัวนี้ไปนี่หรอกเพื่อนเอาแค่ตัวเลขไปแค่นั้นแหละ วันที่1วันที่16นั้นเพื่อนนะ แต้ม2ตัวบนตัวไหนจะมาแต้ม2ตัวบนนั้นเพื่อนนะแต้ม2ตัวบน ไม่ต้องเขียนแล้วเพื่อนผมพิมพ์แต้มให้อยู่แล้ว เสียดายกระดาษ เพื่อมาตีเส้นแล้วเขียนลงมาข้างล่างอีก เป็นประโยชน์อยู่เพื่อนเพื่อนก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปอยู่ถึงว่าอย่าไปดูถูกเขากระดาษ ทิ้งไปก็นี่ไปลดโลกร้อนไปเพื่อนแค่นี้ก็ร้อนปีนี้ร้อนมากที่สุดเลยเพิ่งมีวันนี้อากาศพอนี่หน่อย วันร้อนยิ่งกว่าอะไรเลยเพื่อนถือว่าลดโลกร้อนไป เท่ากับว่าแต้ม2ตัวบนเรานั้นเพื่อนนะได้เด่น1 2 3 4 5ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นั้นเพื่อนนะไอ้ตัวนี้จำนวนแต้มนะจำนวนสูตรนะสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ไอ้ตัวแต้มเด่นมันอยู่ตรงนี้เลข3มันก็มี เพื่อนชอบแต้มไหนเอาไปทั้งหมดมี1 2 3 4 5 5ตัวครึ่งหนึ่ง นี่กำลังดีเพื่อนอย่าไปถ่ายตัวเดียวตัวเดียว มันจะผิดพลาด ตัวเดียวนี่ผิดพลาดเอาหลายๆตัวนี่ถ้าเพื่อนชอบตัวเด่นก็เอาไปตัวรองก็เอาไป ตัวนี้ก็เด่น เด่นเพราะมันอยู่ตัวเดียว ผมจะพูดอย่างนี้เพื่อนเราไปฟันธงไม่ได้แล้วตอนนี้ ผม เพิ่งมาทำเพิ่งรู้ว่าเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนอนเพื่อนนะ ต้องเข้าใจคนไหนถ้าฟังแล้วเข้าใจเข้าใจนั้นเพื่อนนะคนไหนไม่เข้าใจก็จะงงว่าที่ผมพูด ใครฟันธงก็ฟันไปเลยเพื่อน ช่องไหนก็ฟันธงให้เขาฟันไปเลยผมไม่ฟันแล้วเพื่อนผมเลื่อยเอา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับแต้ม2ตัวบนนั้นเพื่อนนะแต้ม2ตัวบนชอบตัวเด่นเอาไปชอบ ตัวนี้เด่นที่สุดนั้นเพื่อนนะ มีสูตรเดียว มันชอบสูตรนี้เอาไป ให้เข้าใจกัน ครับสวัสดีครับ